สวัสดีครับ เมนูเช้านี้นะครับ จะมาทำผัดกระหล่ำปลีนะครับ ใส่หมูใส่ปลาเส้นนะครับ ตอนนี้แม่เอาหมูกับปลาเส้นมาผัดในกระทะแล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่พริกด้วยนะครับ เมนูบ้านๆนะครับ ทำทานง่ายๆนะครับ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยนะครับ เมนูเช้านี้นะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ทานกับข้าวต้มก็ได้นะครับ หรือจะข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะครับ ครับ ใส่กะหล่ำปลีลงไปนะครับ ทานผักเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ นะครับ แม่ใส่น้ำไปหน่อยนะครับ น้ำมันหอยนะครับ ก็น้ำปลานะครับ ผงชูรสครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ กลิ่นมันจะหอมนะครับ อากาศข้างนอกเย็นนะครับ จะมีควันมากกว่าปกตินะครับ ความร้อนจะโดนความเย็นนะครับ ก็จะมีควันมากปกติ ขออภัยด้วยครับ ถ้ามองไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ หอมน่าทานนะครับ ผัดกะหล่ำปลีใส่หมู ใส่ปลาเส้นนะครับ โอเคนะครับ สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวตักใส่จานให้ดูอีกทีนะครับ แม่เตรียมจานแล้วครับ โอเคครับ ตักใส่จานนะครับ นี่นะครับ เมนูบ้านๆนะครับ เป็นอาหารจานเดียวนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูแม่ครัวนะครับ นี่นะครับ แม่ทำทุกเมนูนะครับ ผมเป็นแค่คนถ่ายนะครับ นี่นะครับ ผัดกระหล่ำปีใส่หมู แล้วก็ใส่ปลาเส้นนะครับ มีพริกขี้หนูหั่นด้วยนะครับ นี่นะครับ เผ็ดนิดๆนะครับ พอทานได้นะครับ หอมน่าทานนะครับ ร้อนๆจากกระทะเลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมีเมนูอะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ